ต่อกันครับ สำหรับหุ้นจีนเช้าครับ ฮั่งเส็งเช้านี้น่าจะหยุดนะครับ เพราะหุ้นยังไม่เปิดครับก็เลยเวลามาแล้วหุ้นน่าจะปิดครับวันนี้ไม่รู้วันอะไรวันสำคัญอะไรนะครับ จีนเปิดเช้าครับ974 5.75 575 บนครับ เปิดเช้านี้เปิดลบครับน่าจะขึ้นไปแตะบวกแล้วครับ1รอบครับ สำหรับจีนครับ วันก่อนนี้แตก3ตัวรอบบ่ายครับ สำหรับเมื่อวานครับ รอบเช้ารอบบ่ายนะครับให้เช้าเลขมาบ่ายนะครับ อาทิตย์นี้เป็นแบบนี้ตลอดครับถ้าเช้าไม่เข้าเลขจะมาบ่ายครับสำหรับหุ้นจีนนะครับตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย <laughs> ก็ ลองดูครับหุ้นจีนวันนี้จะออกมาแนวไหนครับวันนี้เปิดหามนะครับ5หาม7 7อยู่กลางนะครับ โดยสถิติแล้วนะครับเปิด5เลขมักมา0วันนี้0จะอยู่ไหมก็ไปดูที่ตัวคำนวณครับ เปิด5 7 5ล่างเป็นเลข30ครับตารางหุ้นที่05นะครับ ตารางหุ้นก็คือเลขที่ออกเมื่อวาน2ตัวบนครับ เป็นตารางหุ้นของวันนี้นะครับตัวที่คำนวณได้ครับ150 275ครับ ก็ยังมี5มาเหมือนเดิมครับ ที่แน่ๆ5จะอยู่ไหมนะครับ5มา2ตัวก็น่าจะเหลือตัวหนึ่งครับ ถ้าอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าบนหรือล่างนะครับ แต่เด่นแอดให้ไปที่0แล้วกันครับเพราะโดยปกติถ้าเปิด5นะมักมี0มา สำหรับหุ้นจีน ตามประสบการณ์นะครับ ตรงนี้ก็ ยึดหลักคำนวณเป็นหลักครับ จับสูตรครับเน้นบนกันล่างครับตามนี้ครับ10 20 70 50นะครับ51 52 57 21 25 27นะครับเลขหน้าไว้หน้าครับเลขหลังไว้หลังครับตามสูตรคำนวณ3ตัวครับ ลองดูครับหุ้นจีนวันนี้จะเข้าแก๊ปไหม ก็รู้กันอยู่ครับวันนี้เป็นวันปราบเซียนครับวันสุดสัปดาห์นะครับ โอกาสที่จะสวิงไปอีกด้านก็มีเยอะครับสำหรับหุ้นวันนี้ นะครับมีหลายหุ้นที่ยังอยู่ในแดนไข่ปลาอยู่ครับบวกลบอยู่ ก็ลองดูครับสำหรับหุ้นจีนในเช้านี้ นะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นแนวทางครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ขอคนละ1ไลค์ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบคุณมากครับ